ครับเวลาขณะนี้ก็เจ็ดนาฬิกานะครับสามสิบห้านาทีนะครับวันนี้ก็เป็น วัน พฤหัสบดีนะครับสีส้มตรงกับวันที่ห้า มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด ขึ้นสิบค่ำ เดือน เจ็ดปีมะเส็ง นะครับตอนนี้เราก็จะมานะครับรายงานนะครับการ เจ็บป่วยนะครับของป้าคำใสชาแนลนะครับ ตอนนี้ก็เปลี่ยนจากป้าคำใสลานปู่ปาริจิตนะครับเป็นป้าคำใส ชาแนล นะครับก็ตั้งแต่ล้มป่วยนะครับจาก อุบัติเหตุ รถพลิกคว่ำนะครับรถจักรยานยนต์พลิกคว่ำ นะครับซึ่ง เดินทาง จากตลาดนะครับจะกลับบ้านพอมาถึง บริเวณเกิดเหตุ ก็ รถก็เลยพลิกคว่ำนะครับทำให้ได้รับบาดเจ็บ แล้วก็นำส่งโรงพยาบาลนะครับ เหตุเกิดในวันที่ยี่สิบแปดนะครับเวลา สิบ แปดนาฬิกานะครับ ก็หลังจากเข้าโรงพยาบาล ก็ทางโรงพยาบาลก็ส่งต่อนะครับไปยัง โรงพยาบาลศูนย์ สกลนครนะครับ ก็ออกเดินทางจากโรงพยาบาล เตางอยนะครับเวลาประมาณ ยี่สิบเอ็ดนาฬิกานะครับประมาณนี้นะครับก็เดินทางไปถึง ประมาณเดินทางไปถึงโรงพยาบาลศูนย์ประมาณ ห้าทุ่มนะครับ ก็หลังจากนั้นหมอ โรงพยาบาลศูนย์นะครับก็รับ คนป่วยไว้ ก็ครั้งแรกนะครับก็เข้าเอ็กซเรย์นะครับเอ็กซเรย์ นะครับก็ บอกว่าเลือดออกในสมองนะครับวันแรกวันที่ ยี่สิบแปดนะครับ สำหรับบาดเจ็บก็จะบาดเจ็บที่ แก้มนะครับโหนกแก้มใต้ตานะครับ ด้าน ขวามือ แล้วก็ ใบหู คาง นะครับไหล่ แล้วก็ หน้าอกนะครับก็เจ็บแน่นที่หน้าอกนะครับ ก็หลังจาก รักษาตัวอยู่ที่ โรงพยาบาลศูนย์ นะครับ มาถึง วันที่สามสิบนะครับตอนเช้านะครับทาง โรงพยาบาลก็เอาไปเอ็กซเรย์นะครับ ก็บอกว่าเลือดที่ไหล ในสมอง หยุดแล้วนะครับ ก็หมอก็เลยบอกว่า ถามความสมัครใจนะครับของผู้ป่วย และก็ญาติว่า จะเอาไป พักฟื้นที่บ้าน หรือว่าเอาพักฟื้นที่โรงพยาบาล ก็เลยบอกว่าเอามาพักฟื้นที่บ้านนะครับเพราะว่านอนอยู่โรงพยาบาลก็ นอนกินยา นะครับที่ เอามาจากโรงพยาบาลเหมือนเดิม นะครับ ก็สำหรับ อาการตัวนี้ก็ดีขึ้นนะครับ แต่ว่าก็ยังเจ็บ ยังเจ็บที่ กระดูกนะครับ กระดูกข้อต่อด้านหลัง และก็กระดูกซี่โครง นะครับยังปวดนะครับสำหรับ หมอนัดอีกนะครับก็วันที่สิบสอง มิถุนายนสองพันห้าร้อยหกสิบแปด แล้วก็นัดตัดไหมวันพรุ่งนี้นะครับวันที่หก ตอนนี้ก็ อาการก็ดีขึ้นนะครับเริ่ม ลุกเดิน นะครับลุกเดิน ทำธุรกิจส่วนตัวเองนะครับก็ได้นะครับเป็นวันแรกนะครับวันที่ห้านี่เป็นวันแรก ก็รู้สึกอาการจะดีขึ้นนะครับก็ ขอขอบคุณนะครับ ทุกช่องนะครับ แล้วก็ทุกท่านนะครับ ไม่ว่าจะเป็น เอฟ ซี ต่างประเทศนะครับในประเทศ ก็ต้องและก็ช่อง ที่มาเยี่ยมถึงบ้านนะครับก็ต้องขอ ขอบพระคุณทุกท่านนะครับที่เป็นห่วงและให้กำลังใจ ตอนนี้ ป้าคำใส ก็เริ่มอาการดีขึ้นนะครับกิน ข้าวเองได้แล้วนะครับตอนนี้ก็ข้าวเองได้แล้ว ข้าวที่กินอยู่ก็ เป็น ส้ม ผักเสี้ยนนะครับ แล้วก็ แกง แมลงนะครับหรือนางต่อนะครับแกงนางต่อ นะครับบำรุงร่างกาย นี่ครับหลังจากทานข้าวแล้วก็ ทานยานะครับก็ สำหรับ เอฟ ซี ที่คอมเมนต์เข้ามา เยอะๆนะครับผ่านทางช่อง หมวดฟื้นเดอร์นะครับ ประมาณ หมื่นห้าพัน นะครับ ที่ทักเข้ามานะครับประมาณ หมื่นห้าพัน ก็ต้องขอขอบพระคุณ นะครับด้วยนะครับที่ยังเป็นห่วงป้าคำใสนะครับยังไม่ลืม ช่อง ป้าคำใส
ขอบคุณมากๆเลย
Channel นะครับป้าคำใส Channel แต่ก่อนก็จะเป็นป้าคำใสกกอก พอไปอยู่ลานปู่นะครับ ก็เปลี่ยนเป็นป้าคำใสลานปู่ปาริจิต กลับมาบ้านนะครับมาพักฟื้นอยู่บ้านนะครับก็ เปลี่ยนเป็น ป้า คำใส Channel นะครับก็สาเหตุที่กลับมา เนื่องจากอายุมากแล้วนะครับแล้วก็มาดู ลูกดูหลานอยู่ที่บ้านนะครับเพื่อ จัดครอบครัวนะครับให้ มีความสามัคคีนะครับเป็นระเบียบนะครับก็ส่วน ทางนั้นลุงป้านะครับก็ เข้มแข็งนะครับจิตใจเข้มแข็งแข็งแรง นะครับยืนหยัด ด้วยตัวเองนะครับได้แล้วนะครับ ก็ทางนี้ก็ยัง เหมือนเดิมนะครับถึงจะมาอยู่บ้านก็ยัง นะครับเอาใจช่วยอยู่เหมือนเดิม นะครับ ก็สำหรับอาการ ป้าคำใสตัวนี้ก็ ก็ดีขึ้นนะครับดีขึ้นนั่งทานข้าววันนี้เป็นวันแรกนะครับที่นั่งทานข้าว แล้วก็ เข้า ห้องน้ำนะครับอาบน้ำนะครับนะครับช่วยตัวเองได้แล้วตอนนี้ตอนนี้ก็กำลังทานข้าว ก็ขอบคุณนะครับทุกท่านนะครับที่ ไม่ว่าจะเป็นทางต่างประเทศในประเทศนะครับขอบคุณอีกครั้งนะครับที่ เป็นห่วง ช่อง เป็นห่วงป้าคำใส ลาน ปู่ปาริจิตหรือตอนนี้ป้าคำใส Channel นะครับตอนนี้ก็อาการเริ่มดีขึ้นไปเรื่อยๆนะครับก็ขอขอบคุณ นะครับ ช่องต่างๆนะครับและก็ ทุกท่านนะครับ ที่คอมเมนต์เข้ามา ขอให้ทุกท่านนะครับมีความสุขความเจริญ ความเจ็บอย่าให้ได้ ความไข้อย่าให้มีนะครับปรารถนาสิ่งใด ก็ขอให้ได้สมความ มุ่งมา่ปรารถนา นะครับคิดเงินก็ให้ได้เงินนะครับคิดทองให้ได้ทอง นะครับอย่าเจ็บอย่าจนการเงินการงานธุรกิจใดๆนะครับก็ขอให้เจริญรุ่งเรือง ยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับทุกทุก ท่านนะครับ สำหรับช่องหมวดฟื้นเดอร์ก็ นะครับ ก็ คลิปมา ขอขอบคุณทุกท่าน ไว้ณโอกาสนี้ด้วยนะครับก็ ขอบคุณครับสวัสดีครับ